สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ โอ้ 90% แล้วครับงานวันนี้ นี่ครับ เตรียมสาแล้ว อ๋อ วันนี้ได้เต่าครับ วันนี้ได้เต่า นี่มาดูเต่าครับ จับเมื่อกี้ โอ้โห เดี๋ยวเอาไปปล่อยครับ เต็มครุเลยเนี่ย ใหญ่มาก โอ้โห คุณปู่แต่ยังเก๋าครับ อันนี้จมบ่อยกว่าเขาเลยวันนี้ นี่ครับงาน ว้า แม่ สุดจัดครับ คันแรง นี่เมื่อเช้าพวงมาลัยหลุดครับเมื่อเช้า คันนี้ ยังแรงครับ เปลือกนอกไม่สวยครับ แต่ข้างในเนี่ยสุดยอดเลย เปรี้ย โอ้โห อ๋อ ตามมา ตามมาติดๆ แล้ว มา อัดกองรอเลย โอ้ เริ่มสบายแล้วครับ เริ่มสบายแล้ว เริ่มอัดกองได้แล้วครับ สบายสบายเลย โอ้ย เจ <laughs> โอ้ โอ้ ได้ปลาแล้ว เริ่มได้ปลาแล้ว โอ้ ได้มาย่างแล้วเย็นนี้ <laughs> เออ เงียบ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  อย่าให้ใครรู้ นี่ตราให้ท่าน เฮ้ย เออ เจครับ ไอช่อนตัวหนึ่งแล้ว เอาเก็บไว้ เก็บไว้ครับ เดี๋ยวย่างเย็นนี้แหละ ได้แนวกินแล้วครับตอนเย็น สบายแล้ว เดี๋ยวจัดเหล้า โอ้ ไม่กินหรอกเหล้า กินน้ำดีกว่า เลิกกินแล้ว โอ้ อ๋อ โอ้ มิดล้อยังมาได้นะ อุ้ย ตันแรงเลย โอ้ ไปได้ไหมนี่ มา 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 โอ้ สวยครับ สวย สบาย สบายเลย CJ มาแล้วครับ โอ้ โอ้ ออกตัวสบายๆ เจอกันคลิปหน้าครับ